โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Party Animal ใช่ปะวะแน่ใช่แหละนะกับ น้องหมาเดินเมาๆอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ อันนี้
Wonderful.
คือผม
Now, try to walk around a bit.
เพิ่งโหลด มาเดี๋ยวผมก็มา เล่นเพราะว่า
Move on to the next room when you're ready.
คุณยังพูดได้ไหมล่ะเพราะว่าเห็นเกมมันน่าดีเราก็เลยอยากลองมาเล่นนะฮะก็ ไม่รู้ว่าจะรอดเปล่ามาอยู่มาถึงก็มาอยู่ห้องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย กับมี เหมือนว่าอันนี้น่าจะเป็นจอสอนนะว่าควรจะเล่นยังไงนะ ก็ข้างล่างก็ให้กด A A D W S ไปไหนวะเนี่ย เล่นใครวะเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นใครวะเนี่ยเอ้ย ไป เดินเหมือนแบบเมาอ่ะ โอเค
You see that wee thingy that just popped out?
อันนี้ทำอะไรวิ่งเหรอวิ่งไว
That is the stamina bar.
อ๋อกด
You need stamina to run, attack, climb, or carry things around.
โอ้ยติด พัน คอ พันคอไปแล้ว
Jump over the gap.
เหลือ
A little run-up lets you jump further.
อันนี้เขาบอก jumper เหรอกระโดดจัมจัมจัมไม่ติด ไปยังไงอ่ะ กระโดดแล้วก็ โดด เฮ้ย มีพี่แรดด้วย โอเคเปิดประตูครับเปิดประตู
You can grab everything in the game.
เฮ้ย
Pick up the green cube thing.
คลิก ซ้ายเหรออุ้ยอุ้ย โอ้โห ชนสแลงเลย เหยียบกระจกไปแล้วเนี่ย มีพีเคด้วย มันให้เราทำยก อันนี้เหรอ อ๋อ
Yes, just like that. Now, put the cube thing into the metal pressure sensor to unlock the door.
อ่ะ ยกไป ฟาดใช่ไหม ฟาดไม่ ได้
Chop chop.
ฟาด ฟาด จะเอาลูกอมผมจะเอาลูกอมอ่ะนอนจะเอาลูกอมนอนจะเอาลูกอม นอนจะเอาลูกอม อันนึก มันหยิบลูกอมได้เลยปะวะ ฮึบ ฮึบ ฮึบไม่ได้อะ ต่อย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 เอ้ยมาแล้วมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วนี่ ไอ้เก็บไม่ได้ เอ้าทำไมเก็บไม่ได้อ่ะ อ๋อ ไว้ไว้ให้เป๋เป๋ เก็บไม่ได้ เก็บลูกอมไม่ได้ครับทุกคนได้แล้วได้แล้วไปต่อ อะไรวะ หยิบไอ้นี่ไปเหรอ อ่ะเนี่ยเหรอ เฮ้ย ยังเก่งเดี๋ยวขอลูกอมไปด้วย ลูกอมมาดิ หยิบหยิบสิ หยิบหยิบอึบ อึบหยิบไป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 
You can throw things far away as well. Now, pick up the green cube thing again.
อ๋อ คือจะให้โยน เหรอ อ้าว คืออะไร คือจับแล้วก็โยนไปข้างหน้าใช่ไหม โยนยังไงอะ <laughs> มันโยนยังไงอะ คือ โยนอะ โยนอะไรวะ โยนไงอะ โยน โยน <laughs> โยนไม่ได้ ยังไง โยนยังไง เดี๋ยว ก็เลยโยน โยนไม่ได้อ่ะคนอะไรอ่ะ โอ้ยชิบหายละ
Try throwing the cube across the gap.
คลิกขวา เหรอ ไม่ใช่ อันนี้ผมยกปั๊บให้ผมกดขวา อ๋อ ขวา คือขวาเป็นการแบบโยน โอเค เอาลูกอมไปด้วย ลูกอม ลูกอม จะเอาลูกอมไปด้วย ไปสิลูกอม นี่ก็ต้อง ว้าเฮ้ย ฟาดหมุนติ้ว แล้วมัน วางยังไง แล้วมันวางไง มันวางไงอะ เอาไม่ได้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ประตูเปิด ได้ปะ ไปแล้ว ได้ดิ
See that punching bag?
เอ้า
Time to learn a couple of moves.
ตรงนี้ก็มีอีกอันหนึ่ง
Throw a couple of jabs for a start.
ฟาดแมง ฟาดไป มันให้ฟาดใช่ไหม โอ้ย หมุน เดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยว แล้วมันเอาเมาส์ตรงหน้าจอออกได้ไหมเนี่ย รู้สึก เกะกะมากเลย คลิกซ้ายทำอะไรได้ อ๋อ คลิกซ้ายก็หมุน คลิกขวาก็หมุนเลยล่ะ เฮ้ย โอเค ไปต่อได้ปะ ไม่ได้เหรอ แล้วจะไปยังไงอะ ไอ้ทำอะไรอะ ฟาดแม่งเลย ทำลาย ทำลาย แล้วคือ มันติดมือ เอ้ย เมื่อกี้ทำอะไร หา มันติดมือ ออกให้หน่อย เอาออกให้หน่อย จะผ่านยังไงอะ คือเหมือนว่ามันต้องให้ต่อยอ่ะแล้ว อ๋อ โอเค มาเดมาเดมาเด ต่อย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 
Try some headbutts, why don't you?
โอเค เอาลูกอมไปด้วย <laughs> เอา ถ้ามันให้เราไป อุ้ย ไม่ตกทำไม เหมือนต้องเอาลูกอมไปฟาดปะ อุ้ย โอเค อ๋อ เดี๋ยวได้ละ ฟาด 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 ฟาดไม่โดนเลย นี่ก่อน มันให้เราทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ขอดูตัวอย่างอ่ะอ๋อเหมือนโดดเกาะนะ โดดเกาะ เกาะแล้วอะ ยังไงต่อ ไม่ใช่เหรอ เกาะ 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 ทำอะไรนี่เกาะแล้ว อ่ะปิดเอา ปิดลงหมดเลย ว้า พังทำลาย ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไร บอกผมชี้ บอกผมชี้ บอกผมชี้เกาะ เกาะ เกาะเกาะแล้วเกาะแล้วไงต่อโดดใส่ครับ มันได้ทำอะไร แล้ว มันได้ทำอะไรครับ โอเคครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับผม เอ้ยนี่น่ารักเอ้ยเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้เอ้ยนี่น่ารัก ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับผมก็เมื่อกี้ผมไปไอห้องซ้อมนี่แหละแต่เฮ้ยเอาตัวนี้ด้วยเฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะ อันนี้ก็น่ารัก <laughs> ขอพูดก่อนแล้วกันก็เมื่อกี้ไปห้องฝึกซ้อมมานะก็ไม่รู้ว่ามันผ่านหรือยังไม่ผ่านผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยตัดสินใจว่า ช่างแม่ง <laughs> ออกแม่งเลยเดี๋ยวนะครับก็เลยออกมาจอยห้องเล่นกับใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็มาเล่นกับ ใครก็ไม่รู้นะครับผมใครที่สนใจเล่นเกมนี้ก็ผมก็เล่นด้วยกันได้นะครับเพราะว่าไม่มีใครเล่นด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยตัวขวามันเหมือน โดเรมอนเลยอะจริงๆ แต่ตัวนี้ก็น่ารักอะตัวนี้ก็น่ารัก แต่ผมจะเล่นตัวนี้แหละอะเพราะว่า เป็นพันธุ์ที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะฮะมา Ready go เล่นยังไงวะเนี่ย ต่อยใช่ไหมเฮ้ยมันมีอาวุธด้วยมันมีอาวุธมันมีอาวุธมันมีอาวุธเดี๋ยว มันมีอาวุธกูขออาวุธได้ไหม ลงไป เล่นยังไงไม่รู้ เล่นยังไงไม่รู้แป๊บนึง อ่ะมาดิ เล่นยังไงวะโอ้ย อุ้ยอุ้ยเอาตายเอาหลบ คือเหมือนว่าต้องผลักให้ตกไปใช่ไหม เฮ้ย ไม่รู้มีใครผลักจะตกเองแล้ว เอ้าไปได้ จับจับไอ้จับอุ้ย ต่อยซ้ายต่อยขวา โอ้ยอย่าจับกูสวยเพื่อนไม่รู้ใครเหมือนกัน เพื่อนมาตอนนั้นต่อยต่อย คือทำอะไรไงจับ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 โยนโยนใช่ไหมเอ้าไม่ใช่ แล้วประเด็นคือ ไม่อย่า ลุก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 ก่อนจับ อุ้ย ไม่เดี๋ยวแล้วมันโยนยังไง เดี๋ยว จับจับโอ้ย โอ้ย จอเทาไม่ดิ้นดิ้นไปลูกดิ้นไปเอา เดี๋ยวคนแรกเลย ไอ้นี่คนเอาไอ้นี่คนเอา ไอ้โดเรมอนฟาดเอาเว้ยล่วง มันมีอาวุธเอาโกงมันโกง มันมีไม้ นี่นี่นี่ ไปนี่เดี๋ยวเป็ดเดี๋ยวเป็ดเป็ดเป็ดอยู่ไหนเป็ด อันนี้ไม่ใช่เป็ดนี่เป็ดเป็ดลับ เป็ดโอ้ยโดนฟาด เออสวยเพื่อนเอาแล้วจังหวะนี้เอา เอา เดินตกไปทำไมมาแล้วเลดี้โก้ใหม่ครับผมจับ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 แล้วจับแล้วจับแล้วโยนยังไง โอ้ย หลับตื่นตื่นก่อน ตื่นโยนโยนยังไงไม่รู้ เฮ้ยอย่าอยู่ขอบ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 เว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ขยันยิงจังเลยมันโยนยังไงวะเนี่ยลืมวิธีโยนลืมวิธีโยนโยนไงไม่รู้ไม่รู้โยนยังไงเดี๋ยวมันโยนไงวะ โยน โยน ตกไปเมื่อ โยนไปไปโดน ขยันยิงจังเลย ไอ้กระตุกกระตุกโอ้ยโอ้ยโดนยิงยิงยิง โยนโยนโยนยังไงวะ ลงไปต่อยต่อยกันไม่รู้โยนยังไงเหมือนกันจำไม่ได้ โยน จะตกจะตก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 หลบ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  อ๋อขึ้นไปขึ้นไปเอียงขึ้นไปเอียงขึ้นไปเอียงเอียงเอียง โยนแม่งเลยโยนไม่ได้โยนไงวะโยนไงวะ โยน โยน โยนไงโยนไงเอ้ยหลับ อย่า ตื่นตื่นลุกตื่นตื่นก่อน ได้คลิกขวาโยนแน่นอนจำไม่ได้ละ โยนเอาไม่ใช่ โยนแม่งเลยโยนไม่ได้วะ โยนไม่ได้ เฮ้ย ต่อยแม่งโอ้ย ไป ready go ไปไหม มันโยนยังไงวะ โยนไม่ได้ดันเอาแล้วกันดัน นี่ นี่เลยไอโดเรมอนไอโดเรมอนไอโดเรมอนต่อยต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยหน้าต่อยหลังเอ้ยมันหลับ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  ลงไปไม่ลง ชกซ้ายชกขวาชกซ้ายชกขวาตักซ้ายซ้ายซ้ายต่อยใครวะเนี่ย อืดโดดโอเคเฮ้ยตัวนี้หลับตัวนี้หลับหลับโยนโยนลงไป โยนโยนไม่ได้ อุ้ย อะไรอุ้ยอ้าว หยิบขึ้นมาคลิกขวาโอ้ย ไม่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  มันโยนยังไงวะ โยนไม่เป็น เลดี้โกไปอีกรอบไป มาแล้วตัวนี้เลย ซ้าย นอนวิ่งมาแล้วจ้า ต่อต่อย ต่อต่อย อ่าฮะ โยนไงอ่ะ โยนยังไงอ่ะ โยนยังไง ต่อยมาดิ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 หลับคู่อ่ะ นอนลงไป อุ้ย ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าไม่ไม่ไม่โอ้โห คือมันน่าจะแบบว่าโยนไม่เป็นมันก็เลยลงไปด้วย <laughs> ผมเหลือผู้รอดชีวิต2คนก็ผมจังหวะนี้ต่อยซ้ายไปแล้วเอาหลับเอาแมวหลับแมวหลับเสร็จเสร็จอุ้ยเอาว่ะแมวหมาโดดไป แต่มันโยนยังไงวะ เอาแต่มันไม่มีมงกุฎเลย รอบที่5ครับผม Ready go มาแล้ว อึ๊บจับ ชกซ้ายก่อนชกซ้ายชกขวาชกซ้ายชกชกต่อยต่อยต่อยมั่วต่อยซั่วต่อย เอาไปโยนโยนไปโยนไปเพื่อนโยนไปโยนไป เตะกูอุ้ยอุ้ยมันตื่นมันตื่นชกซ้ายต่อย เอ้ยไอ้นี่หลับไอ้นี่หลับไอ้นี่หลับโอเค อุ้ยมันตื่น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 ชกชกต่อยต่อย ต่อยไม่โดนต่อยไม่โดน ลงไป ไอ้เหมียวไอ้เหมียวเหรอ เอาไอ้ที่นี่เก่งอันนี้เก่งอันนี้เก่งอันนี้เก่ง ต่อยมาซ้อนเลย เดี๋ยวนะหยิบอาวุธก่อน ปึ๊บ หยิบอาวุธหยิบอาวุธ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ระวังขอโยนมันลงไปเอาไอ้ งอกู โยนไม่เป็น เมื่อกี้ก็เพิ่งฝึกมาโยนยังไงวะเนี่ย มานี่มานี่ ไม่ตอน มานี่ไอ้ปล่อยกู ปล่อยกู ขี้ขวาใช่ไหมที่โยนจับไม่ได้เหมือนกัน จับ อุ้ย อุ้ยอย่าไอเป็ดไอเป็ด <laughs> ไอเสาตัวนี้อีกแล้วเหรอ เอ้า ลอย โอ้จบเอ้ยยังไม่จบ ถ้าตัวนี้ชนะก็คือจบเลยเนี่ยเอ๊ะรอบ3แล้วเว้ยเดี๋ยวดิโก้ไป โอ้ยบัตรเดียวล่วงโอ้ย เอาแล้วครับจังหวะนี้เป็ดไถไปเป็ดลงไปแล้ว เหลือ2ตัวถ้าตัวสีม่วงชนะน่าจะชนะเลย ถ้าเป็ดชนะก็น่าจะยัง เป็ดโฟเป็ดเป็ด โดนลงไปโดนลงไป โยนไปเป็ดจับหัวมันโยนลงไปเพื่อน นั่นแหละ สวยเป็ดสวย มีคนได้มงกุฎแล้ววะยังไม่ได้เลยอะ รอบที่8ครับผมจับแม่งก่อนเลย อุ้ยปืน ปืนปืน ปืนอุ้ยว้า <laughs> มันเดี๋ยวล่วงเลย มารอบที่9อุ้ยจบไปจัง มีคนได้ดาวโซกซ้ายไปก่อน อย่าให้กูโดนเป็นนะ มันจับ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 บอกดินดินดินไม่ปล่อยกู โอ้ย ปล่อยกูปล่อยกู มึงละลงไปเฮ้ย อันนี้ปืนแบบยิงแล้วแบบน่าจะเป็นแบบหิมะ อุ้ยแข็งเลย เอาเสร็จดิเสร็จดิ เอา โอ้จบเกมแพ้ โอ้โห ไม่ อ้าวทำไมเราเหลือแค่หัววะ ที่5ที่โลเลย โอ้ ไอ้จะไม่จบหรอเฮ้ยมึงจะเอาต่อจะเอาต่อ แบบไส้ตกข้างบนด้วย เอา โอเคครับผมขอตัวพักก่อนละกันครับผมว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม Party Animal ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเอาละครับ บ๊ายบายครับผม